สวัสดีครับเพื่อนๆมิตรรักแฟนชมครับเพื่อนๆอยู่กับช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับคลิปนี้นำเพื่อนๆมาที่อำเภอธาตุพนมจังหวัด นครพนมครับ อำเภอธาตุพนมนะครับมีคำขวัญว่าไหว้พระธาตุพนม ชมวัตถุโบราณ มันแก้วรสหวานสำราญชายโขงจันโรงวัฒนธรรมนะครับ โดยขณะนี้นะครับเราอยู่บนถนนหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับ ถนนหมายเลขสองหนึ่งสองก็เริ่มต้นจาก ตัวเมืองจังหวัดหนองคายนะครับไปสิ้นสุดที่จังหวัดอุบลราชธานีครับ ที่เราเห็นช่วงนี้คือช่วงอำเภอธาตุพนมครับ อำเภอธาตุพนมเป็นอำเภอที่เก่าแก่แล้วก็มีประวัติศาสตร์ยาวนานนะครับเพื่อนๆครั้นจะให้นำเรื่องราวมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้ซึ่งมีระยะเวลาเจ็ดนาทีก็คงเล่าไม่หมดนะครับในคลิปนี้นะครับผมจะเล่าถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น เรื่องราวที่น่าประทับใจบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับหรือว่าเส้นชยางกูลนะฮะ เป็นเรื่องของแม่ตุ้ม จันทนิตนะครับซึ่งเป็นแม่เฒ่า ที่รอรับเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าริมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองนะครับ ภาพนี้นั้นเกิดขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับเมื่อครั้งที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเสด็จเยือนภาคอีสานเป็นครั้งแรกนะครับ ภาพนี้นั้นถ่ายโดยนายอานัทบุญนาคนะครับ ถ่ายเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด นะครับ มีเรื่องเล่าดังนี้นะครับ แม่เฒ่าตุ้มเมื่อได้ทราบข่าวว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ที่จะเสด็จผ่านมานะครับแม่เฒ่าตุ้มก็ขอให้หลานนั้นอุ้มใส่รถลาก หรือภาคอีสานเรียกว่ารถซุกนะครับเพื่อไปรอเฝ้ารับเสด็จตรงสามแยกชยางกูล เรณูนครนะครับก็คือริมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองเนี่ยนะครับ ห่างจากบ้านของแม่เฒ่าประมาณเจ็ดร้อยเมตรครับโดยแม่เฒ่าตุ้มตอนนั้นอายุหนึ่งร้อยสองปีนะครับ แม่เฒ่าได้เตรียมดอกบัวสายสีชมพูจำนวนสามดอกด้วยกันนะครับเพื่อรอรับเสด็จ และหลานก็ได้พาแกออกไปนะครับรอรับแถวหน้าสุดเพื่อให้ใกล้ชิดกับเบื้องพยุคลบาทมากที่สุดนะครับแดดที่แผดเผาตั้งแต่เช้าจนสายสายจนบ่ายนะครับ ทำให้ดอกบัวนั้นเหี่ยวแห้งครับแต่ใจของแม่เฒ่านั้นหาได้แห้งเหี่ยวตามลงไปด้วยนะครับก็รอจนในหลวงนั้นเสด็จผ่านมาครับได้นำดอกบัวนบนะครับพนมขึ้นเหนือหัวมอบให้กับในหลวงรัชกาลที่เก้าครับเมื่อในหลวงท่านเห็นท่านก็ น้อมพระวรกายนะครับแล้วก็ก้มพระเศียรลงมารับดอกบัวจากแม่เฒ่าอย่างใกล้ชิดนะครับภาพนี้ ก็ได้สัมผัสถึงความจงรักภักดีของพระสงฆ์นิกรและพระเมตตาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับที่ถูกบันทึกแล้วก็มีระยะเวลาที่แชร์กันต่อมาเกือบเจ็ดสิบปีแล้วนะครับเพื่อนๆและนี่ก็คือหนึ่งเรื่องราวที่น่าประทับใจนะครับที่มีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอธาตุพนมริมทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งสองครับ ถ้าตรงไปเมื่อสักครู่ก็จะเป็นองค์พระธาตุนะครับแต่ เราเลี้ยวมานะครับเลี้ยวซ้ายมา ให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับร้านขายของฝากข้างทางนะครับขวามือก็จะมีร้านขาย กางเกงเสื้อผ้านะครับ ขายของที่ระลึกเครื่องใช้เช่นกระเป๋านะครับ บางร้านนั้นก็ขายผลไม้ด้วยนะครับตรงนี้คือบริเวณรอบๆองค์พระธาตุพนมนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้มากราบองค์พระธาตุแล้วก็แวะซื้อของ ไปฝาก นะครับคนเป็นที่รักของเพื่อนๆได้นะครับ ถ้าตรงไปก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับซ้ายมือก็จะเป็นตลาดแลงนะครับเริ่มขายของตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปนะครับ จากนั้นเราก็จะเลี้ยวขวามาครับให้เพื่อนๆได้รับชม บรรยากาศบริเวณรอบๆพระธาตุนะครับ ขวามือก็ประติมากรรมเสาไฟนะครับเป็นรูปพญานาคสีเหลืองอร่ามนะครับ ซ้ายมือก็จะเป็นหมู่บ้านที่ เก่าแก่นะครับ ชุมชนเก่าแก่ของอำเภอธาตุพนมนะครับ ขวามือคือองค์พระธาตุพนมนะครับเข้าทางนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับจอดรถแล้วก็เดิน เข้าไปกราบสักการะพระบรมสารีริกธาตุได้นะครับ นั่นฮะองค์พระธาตุอยู่ขวามือนะครับ แต่คลิปนี้นั้นผมไม่ได้มาไหว้พระธาตุนะครับเนื่องจากผมได้ไหว้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคลิปที่ผมเดินทางกลับจากทำงานนะครับ ขวามือนี้ก็คือซุ้มประตูเรืองอารามรัศดากรนะครับก็จะมียักษ์สองตนเฝ้าซุ้มประตูอยู่ ข้างหน้าก็คือชุมชนเก่าแก่อำเภอธาตุพนมนะครับตรงนี้ก็จะเป็นบ้านเรือนที่เก่าแก่นะครับเป็นบ้านไม้แล้วก็ยังใช้ชีวิตแบบเก่าๆนะครับ ใช้ชีวิตแบบเดิมๆอนุรักษ์ไว้นะครับก็เพื่อเป็นเชิงสัญลักษณ์ในการท่องเที่ยวด้วยนะครับประติมากรรมเสาไฟสวยงามมากครับเพื่อนๆซ้ายมือและขวามือ ก็คือชุมชนเก่าแก่นะครับ มีอาชีพตัดเย็บเสื้อผ้า ขายสินค้าของฝากของที่ระลึกนะครับ ตรงไปก็คือแม่น้ำโขงนะครับ เลี้ยวซ้ายก็จะเป็นถนนเรียบฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ ของฝากของธาตุพนมก็มีกะละแมนะครับ มีเหล้าอุ นะฮะคล้ายๆสาโทผมก็ไม่เคยดื่มนะครับ จึงไม่สามารถที่จะอธิบายถึงรสชาติของมันได้นะครับ ตรงไปคือโรงแรมที่ผมพักนะครับเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับ คลิปจากช่อง YouTube หัวใจมีตีน Ontheway นะครับ หากมีคำพูดใดไม่เหมาะสมหรือฟังแล้วไม่สบายใจก็ต้องขออภัยไว้ในช่วงท้ายคลิปด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูแล้วชอบใจก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แสดงความคิดเห็นเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ